สวัสดีค่ะวิกกี้กับพี่ชัยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมาตอบคำถามหลายๆคนนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าครีม Liv White Diamond ตัวนี้นะคะ ของวิกกี้กับพี่ชัยเองว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หรือเปล่า ผิวแบบไหนถึงใช้ได้นะคะ แล้วก็ครีมแบบนี้ใช้ยังไงบ้างอยากจะถามพี่ชายก่อนเลยก่อนที่จะใช้ Liv White Diamond มาเนี่ยผิวเป็นยังไงคะ
อ่าปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยชายจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็จะผิวแห้งมากพอเจอแดดหรือว่าเจออะไรที่ที่ผิดปกติจากที่เราใช้กัน ปั๊บเนี่ยจะแพ้จะเห่อขึ้นมาทันทีเลยเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วมัน มัน เพิ่งมาค้นพบหลังๆมานี่เองเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วมันคืออยู่ที่การบำรุงรักษาให้สภาพผิวของเราแข็งแรงนั่นแหละถ้าสภาพผิวของเราแข็งแรงพอแล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลาไปเจออะไรข้างนอกที่บางทีเราเลี่ยงไม่ได้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ให้ผิวเรานี่สามารถที่จะทนทานกับสิ่งแวดล้อมที่ที่เราจะต้องเจอทุกๆวันด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าผิวของพี่ชายเรียกว่าเป็นผิวแพ้ง่าย
อืม
ค่ะก็จริงๆแล้วก็คืออยากจะสาธิตให้ดูนะคะเพราะอย่างที่พี่ชายบอกไปคือเป็นผิวแพ้ง่ายแล้วก็มีผลกระทบจากมลภาวะต่างๆเพราะว่าเราต้องออกไปถ่ายละครออกไปทำงานข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยาก
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวด้วยใช่ไหม <laughs> ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะครีมของเรานี่คือมาจากสารสกัดธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือตัวฮีโร่ของเราก็คือเพชรก็คือเพชรเนี่ยจะช่วยต่อต้านเรื่องริ้วรอยแล้วก็อย่างที่บอกไปเรามีสารสกัดธรรมชาติหลายๆอันที่ช่วยเรื่อง whitening และช่วยทำให้รูขุมขนกระชับทำให้ผิวเรียบเนียนผู้ชายก็ใช้ได้นะคะผู้หญิงก็ใช้ได้ตอนนี้ที่ท้องอยู่นะคะคนท้องก็ใช้ได้บอกเลยนี่เดี๋ยวจะทาให้ดู
ตอนนี้ใช้ก็เป็นผู้ชายอยู่ครับใช้ก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ นะคะ ทาเลยทาเลยปกติแล้ว พี่ชายใช้เช้าและเย็นเลยนะคะ
ใช้เช้าได้สบายโดยที่ไม่เหนอะหนะนะครับเพราะมันจะซึมซับได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วย ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเตรียมพร้อมสำหรับการออกไปเผชิญกับสภาวะแวดล้อมข้างนอกอะไรต่างๆมากมายส่วนตอนกลางคืนก็ใช้เหมือนกันครับเพราะว่า เราต้องต้องบำรุงให้เยอะๆเพราะว่า เราจะต้องสะสมความแข็งแรงของของผิวของเราเอาไว้ให้ได้ เยอะๆ โดยเฉพาะตอนช่วงที่เราได้พักผ่อนตอนกลางคืนเนี่ยนะครับโปะไปได้เลยมันจะเหมือนเป็นมาสก์ด้วยเหมือนกัน มันจะช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นพอชุ่มชื้นปั๊บเขาก็จะเก็บกักเอาคุณค่าของของครีมเอาไว้ได้อย่างดีมากแล้วก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เปล่งปลั่งสดใส
ค่ะ แล้วตื่นมาหน้ารู้สึกยังไงคะตอนเช้า
ชุ่มชื้น
อือหือ
หน้านุ่ม นึกว่าตูดเด็ก
<laughs> จริงๆแล้วก่อนไปถ่ายละครพี่ชายเขาก็ทานะคะแล้วก็
ใช่ครับ
มันสามารถซึมเข้าไปได้เลยแล้วสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยเนาะ
ใช่จริงๆแล้วสำคัญมากเหมือนกันเวลาเอ่อถ้าคุณผู้หญิงหนูหนูมีเอ่อมีประสบการณ์
ค่ะ
ในการ <laughs> เวลาแต่ง
เป็นผู้หญิง
ในการครับถูกต้องเฮ้ยในการแต่งหน้าเหมือนเอ่อผู้หญิงส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คือ แต่งหน้าเองกันเยอะแล้วก็จะจะเปลี่ยนเครื่องสำอางไปบ่อยๆจะรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้แพ้หรือเปล่าชอบไหมหรือว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเราเหมาะกับเครื่องสำอางนั้นมากน้อยแค่ไหนด้วยซ้ำมันอยู่ที่สภาพผิวของเรา
ใช่อยู่ที่การดูแลผิวของเรา
ใช่
ใช่ค่ะแล้วสำหรับคนที่ยังมีคำถามอื่นๆนะคะก็ยังสามารถถามเข้ามาได้นะคะก็อย่างที่กี้กับพี่ชัยบอกวันนี้ก็คือแค่อยากให้ทุกคนสบายใจนะคะว่าของของเราเนี่ยมาจากสารสกัดธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็มีใบรับรองจากแพทย์ผิวหนังด้วยว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้และอย่างที่เห็นนะคะ
ซึมมาแล้วเรียบร้อย
ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้ชายแบบพี่ชายก็ใช้ได้นะคะ
สวยค่ะ
บาย